ครูแมวนะคะ จากโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูแมวจะพาท่านผู้ปกครองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับคุณแม่หนึ่งท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรของเรานะคะ อันดับแรกก็คุณแม่แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะเอ่อคุณแม่กนกการพุ่มสวัสดิ์นะคะ เป็นคุณแม่ลูกสามที่เอ่อให้ความไว้วางใจโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรนะคะ คือคนโตเนี่ยกำลังขึ้นระดับชั้นป หก นะคะ ส่วนคนกลางก็กำลังสอบเข้าวิทย์คณิต ซึ่งผลออกมาแล้วว่าได้นะคะ คือระดับชั้นป สอง ล่าสุดก็คืออนุบาลสามขวบค่ะ ตอนนี้ได้อยู่ห้องครูป้อง
ค่ะ ทางโรงเรียนอยากสอบถามความรู้สึกของคุณแม่ค่ะ ที่มีต่อโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตร
คือด้วยด้วยที่ตัวเองเป็นคนชุมพรนะคะ เป็นลูกหลานเมืองชุมพร แล้วก็คุณพ่อคุณแม่รับราชการครู ซึ่งคุณพ่อเองก็เคยสอนที่โรงเรียนวัดสุบรรณนิมิตรมาก่อน ตั้งแต่สมัยแรกเริ่มเลยนะคะ ก็เลยค่อนข้างเชื่อมั่นในในในประสิทธิภาพของโรงเรียนด้วยชื่อของวัดสุบรรณอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อเชื่อมั่นในบุคลากรครูบาอาจารย์ที่เป็นรุ่นรุ่นคุณครูดั้งเดิมเลยอะค่ะ แล้วยิ่งพอมาเจอผอท่านท่านผอบัญชานะคะ ได้เห็นได้เห็นหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปตลอด ก็ก็ค่อนข้างมั่นใจ แม้แต่เป็นคุณครูรุ่นใหม่ๆที่เข้ามา เราก็มองเห็นพัฒนาการตลอดอะค่ะ ก็เลยเชื่อมั่นทั้งด้านวิชาความรู้แล้วก็คุณธรรม
ค่ะ แล้วคุณแม่มีความคาดหวังอะไรไหมคะ ที่ว่าให้ลูกมาเรียนที่นี่คุณแม่คาดหวังว่าลูกจะต้องเรียนถึงระดับไหนหรือว่ายังไง
อืมไม่ไม่ไม่ถึงกับคาดหวังกับผลอะไรมาก เพราะว่าเราเราต้องต้องเข้าใจว่าองค์ประกอบที่จะให้ลูกเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คืออยู่ที่ทั้งทั้งคุณครูทั้งโรงเรียนแล้วก็เราด้วยอะนะคะ แต่ว่าที่นี่ปัจจุบันเนี้ยก็เหมือนที่ที่พี่พิธีกรบอกก็คือเป็นเป็นสายยาวแล้ว ก็ตั้งใจว่าจะให้ลูกเรียนจบจนคือสิ้นสุดที่นี่อะค่ะจนกว่าจะเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะแล้วก็ เดินถนนสายยาวของเราจนกว่าจะอยู่มปลายแล้วก็เข้าสู่มหาวิทยาลัยเลยนะคะ
ใช่ใช่เพราะค่อนข้างมั่นใจ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ทางโรงเรียนก็ขอขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับทางโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรแล้วเราไว้พบกันโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ